สวัสดีครับ วันนี้ได้ฝนกันทั่วหน้าใช่ไหมครับ สำหรับลำไย รุ่นนี้นะครับ ฝนตกมาเมื่อคืนนะครับ ผมก็เลยมาใส่ปุ๋ย ปุ๋ยที่ใส่วันนี้ก็เป็น 15 เสมอ 1500 แล้วก็ 0040 นะครับ ใส่ตามสภาพตามกำลังของ ปัจจัยนะครับ ถ้าจะเอา อย่างอื่นก็แพงนะครับ แพงมากๆปุ๋ยปีนี้นะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยตัดสินใจใส่ อันถูกๆหน่อย 1500 บวกกับ 15 เสมอ แล้วก็บวกกับ 0040 3 อย่างนะครับ อ๋อ 4 อย่างกับชีวภาพนะครับ ก็ตามคอนเซปต์ของช่อง RungLamyai นะครับ หรือว่าช่อง RungYoutube ก็คือ การใส่ปุ๋ยใส่ให้ถูกที่ถูกเวลา ถูกอัตราและถูกสูตรนะครับ ก็วันนี้เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการใส่ปุ๋ย เพราะว่า ดินมีความชื้นฝนตกเมื่อคืนนะครับ แล้วก็ แดดก็กำลังจะออกนะครับ ดินมีความชื้น แดดออกทำให้ ลำไยนั้นสังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็คาดว่าเย็นนี้ก็จะมีฝนเพิ่มลงมาอีกนะครับ ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว ลำไยก็ตามสภาพครับมีดกบ้างมีไม่ดกบ้าง ตามสภาพ ก็อย่าลืมนะครับใส่ให้ถูกที่ถูกเวลาถูกอัตราและถูกสูตร ถูกที่ก็คือ ใส่ที่ปลายทรงพุ่มนะครับช่วงนี้ เพราะว่ารากฝอยอยู่เยอะ รากฝอยที่หากินอยู่เยอะนะครับที่ปลายทรงพุ่ม ถูกที่ถูกเวลาก็คือเวลานี้ครับเวลาที่ดินมีความชื้นเวลาที่แดดกำลังจะออกนะครับอย่าไปใส่ตอนเย็นนะครับใส่ตอนเช้า ถูกที่ถูกเวลาถูกอัตราก็คือ ดูที่ผลนะครับดูที่ผลผลิตว่ามันเยอะแค่ไหน ถ้าเยอะ ก็ใส่เยอะ ถ้าต้นใหญ่ก็ใส่เยอะนะครับถ้าต้นเล็กก็ใส่นิดเดียว ถูกที่ถูกเวลาถูกอัตราและถูกสูตรถูกสูตรก็คือ ช่วงนี้ลำไยอยู่ที่ เม็ดในดำแล้วนะครับเม็ดในดำก็คือการจะสร้างเนื้ออย่างเดียว จะไม่สร้าง เมล็ดแล้วนะครับจะสร้างเนื้อเป็นหลักสร้างเมล็ดก็นิดนึง สร้างเปลือกอีกนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นสูตรตัวหน้าก็คือ สูตรการสร้างเปลือก สูตรตัวกลางก็คือสร้างเมล็ดนะครับ เราก็ ลดตัวกลางลงมานิดนึง สำหรับตัวหน้าผมใส่ก็ 1500 นะครับ ตัวกลางก็ 15 เสมอ ตัวท้ายก็ 0040 นะครับ สำหรับ การใส่ให้ถูกสูตร ถูกที่ถูกเวลาถูกอัตราและถูกสูตรครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ